โดนไหมโดนไหม โดน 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 ใส่สวยสวย โดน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  ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้โห โดนหาง ว้าว จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว โอ้ ใสสวยเลยครับ ท่านนะ ไซโลเลยครับนี้ นี่ครับนานาหวานเจี๊ยบ